ไปทุกคนตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาสักพักหนึ่งแล้ว คือตอนนี้เนี่ย โอ้ย ลมแรงมาก ท่านอาจารย์
อุ้ย
ทุกคน เดินมาได้แป๊บหนึ่งก็เจออะไรไม่รู้แล้วนะ เดือดๆเลย
เจ้าเห็นไหมเจ้าพี่
เห็นครับท่านอาจารย์เห็นเต็มตาเห็นได้ยินสองหู
นี่มันพ่อปู่ต้นโพนี่หว่า
พ่อปู่ต้นโพเหรอครับ
ใช่แล้ว ที่เขาหาว่า มีอิทธิฤทธิ์เยอะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม PEE ชมป่านะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่กับท่านอาจารย์ อ่าท่านอาจารย์โทนนะทุกคนเห็นหรือเปล่า นู่นท่านอาจารย์โทนนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปหาท่านอาจารย์ เทพากันก็จะพาท่านอาจารย์โทนเนี่ย ไปหาท่านอาจารย์เทพาเหมือนจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่กันนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้ลองฝีมือกันหรือเปล่านะ ก็ น้องแบลกับน้องโยเนี่ยก็ได้กลับไปแล้วนะครับทุกคนเหมือนจะกลับ ลงไปข้างล่างก่อนนะเหมือนน้องแบลมีต้องไปทำธุระผมก็เลยให้น้องโยเนี่ยตามไปเป็นเพื่อนนะครับผมเพื่อจะแบบเจออะไรเนี่ยจะได้ช่วยกันป้องกันได้นะครับทุกคน โอเคทุกคน ก็ที่วันนี้ผมมาหาท่านอาจารย์โทนเนี่ยก็มาขอบคุณด้วยนะครับผมที่ท่านอาจารย์โทนเนี่ยออกมา ช่วยพ่อของผมนะครับคือพานทรายสีแก้วทำให้ผมเนี่ยได้กลับมาถ่ายคลิปแล้วทุกคน พ่อผมก็เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้เองนะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวเรา จะ ไปกันต่อแต่ก่อนจะไปนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผม PEE ชมป่าแล้วก็ท่านอาจารย์โทนด้วยนะทุกคน ก็ ท่านอาจารย์โทนบอก เดี๋ยวจะมีภารกิจมาให้ทำนะทุกคนเดี๋ยวเราผมว่าได้บูแน่ทุกคน ได้บูแน่ๆผมเตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วแหละเพราะว่าเหมือน คุยกับท่านอาจารย์โทนเนี่ยท่านฤทธิ์จะให้ภารกิจมานะครับผม ก็เดี๋ยว ท่านอาจารย์จะบอกหลังจากไปหาท่านอาจารย์เทพาเสร็จนะครับว่าภารกิจเนี่ย ให้ไปทำอะไร โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลยครับลุยครับ let's go คนท่านอาจารย์โทนก็ ผมให้ท่านอาจารย์โทนนำนะพี่ๆโอ๊ย ฟิตมากทุกคนผมเอารองเท้ามาให้ท่านอาจารย์ด้วยนะ
ขอบคุณมาก
รองเท้าคู่ รองเท้าคู่เก่านี่มันขาดไปแล้วใช่ไหมท่านอาจารย์
ใช่แล้ว
ดีที่ผมเอามาติดตัวด้วยนะครับทุกคน ท่าน ท่านอาจารย์ เหมือนมีคนตามมา เหมือนมีคนตามมาเลยครับ ได้ยินเสียงหรือเปล่า ท่านอาจารย์ครับ เหมือนจะอยู่นั้นนะ ลองเดินไปดูไหม ทุกคน
ได้ได้
ไปเดี๋ยวผมกับท่านอาจารย์ลองเดินไปดูหน่อย ว่ามันคืออะไร อยู่กับท่านอาจารย์ละห้าวหน่อยนะทุกคน พร้อมใส่หมด โอ้โห ไม่ใช่ท่านอาจารย์วิ่งนี่ไม่เอานะท่านอาจารย์
โอ้ ข้าข้าจะวิ่งทำไมวะ ข้าไม่ทิ้งลูกศิษย์ข้าหรอก
ผมว่าดูแค่ตรงนี้ก่อนดีกว่า ถ้าเกิดมันไม่ตามมาแล้วเราก็ ไม่ต้องไปตามมันแล้วมั้ง
เออเราเดินทางของเราต่อดีกว่า
ใช่ แล้วภารกิจที่ท่านอาจารย์จะให้ผมทำเนี่ยมันคืออะไรท่านอาจารย์
เดี๋ยวถึงเมื่อถึงเวลาข้าจะบอกเจ้าอีกที
ท่านอาจารย์ลองชิมไหม
คืออะไร
เหมือนจะเป็นมะกอกนะท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ลองดู เหมือนจะเป็นมะกอก ใช่ไหมท่านอาจารย์ ฝาดนะ
ใช่ใช่ หวานหวานเปรี้ยวๆฝาดฝาดนะ
อืม เป็นมะกอกนะทุกคน โอ้ย เป็นมะกอกออกเปรี้ยวๆที่จะเอาไว้ทำแกงนะทุกคน แป๊บนึงทุกคน ทางรกอยู่ รกพอสมควรผมเลยต้องหา ที่ทางที่จะเดินไปก่อนนะทุกคน ก็หลังจากเปิดตัวเนี่ยเดินมาได้สักพักใหญ่ๆนะทุกคน หน่อไม้ก็เยอะมากท่านอาจารย์ หน่อไม้ยาวเต็มเลยนะทุกคน หน่อไม้นี่เพียบเลยนะพี่เป้ อืม ก็เดี๋ยวทุกคนอาจจะเห็นผมมาถ่ายคลิปกับน้องแบ๊วบ่อยๆนะทุกคน พรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ไปหา ท่านฤทธิ์นะ เหมือนท่านอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวท่านฤทธิ์จะออกมาหาใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ใช่ใช่ ได้เจอแน่นอน
เดี๋ยวจะไปหาท่านฤทธิ์ด้วยทุกคนคิดถึงท่านพระราชาเมืองลับแลเหมือนกัน ก็จะเอาของฟงของฝากไว้ให้ท่านด้วย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านอาจารย์โทนเนี่ยไปพักที่บ้านผมนะครับ ก็จะพาท่านอาจารย์เนี่ยไป พักแล้วก็พาไปชมเมืองของผมหน่อยก็คือ หมู่บ้านของผมนั่นเองทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวถ้าเจอ ท่านอาจารย์เทพาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้พี่ๆ นั้นได้ดูอีกทีหนึ่งหรือได้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยว ผมขอตัวหาที่ อ่านั่งพักก่อนเดี๋ยวจะเดินอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะหาที่นั่งพักกันนะครับทุกคน โอเคครับลุยครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยก็ได้นั่งพักมา สักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับทุกคนก็ท่านอาจารย์ทนก็อยู่ข้างหลังนะครับ โอ้ย ท่านอาจารย์ทนพาเดินโหดมากทุกคน ดูเหงื่อเนี่ย เหงื่อเต็มเลยทุกคน ผมเนี่ยกิ้งหลายรอบจนเล็บผมดำไปหมดแล้วนะทุกคน คือกิ้งแบบ อือหือ อันนี้เหมือนจะไกล ไปไกลกว่าเดิมด้วยเพราะว่าอันนี้เหมือนเราไปอ้อมๆนะครับทุกคนแต่ท่านอาจารย์โทนเนี่ยเหมือน ไม่เหนื่อยเลย มีแต่ผมคนเดียวที่เหนื่อยนะครับทุกคน ก็ช่วงนี้ผมไม่ได้เข้าป่าด้วยนะครับ แต่นี้จะเข้ากลับมาเต็มตัวแล้วทุกคนก็ เดี๋ยวจะไปไล่ป่าให้หมดเลยนะครับไอ้ปงไอ้ปอบ ไอ้สมงสมิงที่แบบโหดๆนะ ผมมากับท่านอาจารย์โทนแล้วผมไม่กลัวแล้วนะทุกคน ท่านอาจารย์โทนไม่เหนื่อยเลยเหรอครับ
ข้าไม่เหนื่อยหรอก ป่าแห่งนี้ข้าชินกับมันแล้วล่ะ
อืม แต่ก่อนผมก็ชินนะท่านอาจารย์ ตอนนี้ก็อาจจะ เหนื่อยนิดหน่อยทุกคน แต่ว่า อีกแป๊บหนึ่งเนี่ยก็น่าจะปรับตัวได้แล้วนะทุกคน ผมก็ได้ไปตัดผมมาใหม่ด้วยพี่ๆผมสั้นเลย ก็ สั้นเลยนะ ทุกคน เพราะว่าผมยาวเนี่ยมันร้อนนะช่วงนี้นะทุกคน โอเค ขอพักอีกสัก แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปเดินกันใหม่ ไปครับทุกคนลุยครับ ไปทุกคนตอนนี้เราก็ได้เดินทางไปสักพักหนึ่งแล้ว คือตอนนี้เนี่ย โอ้ย ลมแรงมาก ท่านอาจารย์
อุ้ย
ทุกคน เดินมาได้แป๊บหนึ่งก็เจออะไรไม่รู้แล้วนะ เดือดเดือดเลย
เจ้าเห็นไหมเจ้าพี่
เห็นครับท่านอาจารย์เห็นเต็มตาเห็นได้ยินสองหู
นี่มันพ่อปู่ต้นโพนี่หว่า
พ่อปู่ต้นโพเหรอครับ
ใช่แล้ว ที่เขาหาว่า มีอิทธิฤทธิ์เยอะ
พ่อ
อืม
พ่อปู่ต้นโพ ท่านน่าจะเป็นคนปกปักรักษาที่นี่นะครับ ใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ใช่แล้ว
พ่อปู่ต้นโพขอกราบครับผม ขอน้อมกราบครับ ท่านไม่พูดหรอครับท่านอาจารย์
ท่านพ่อปู่
ว่าไงเจ้า
วันนี้ข้าไม่คิดเลยนะ ว่าข้าจะได้มาเจอกับพ่อปู่ ผู้ที่เขา เลื่อมศรัทธา ช่างเป็นบุญตากับข้ายิ่งนัก
อืม
ข้าก็ได้มากับลูกศิษย์ข้าด้วย
ก่อนผมขอตั้งกล้องก่อนนะจะได้เห็นแบบ ชัดๆหน่อยนะครับทุกคน เดี๋ยว
เจ้าจะไปไหนกันอีกหรือ
ข้าจะไปตามหา ไอ้เทพามัน
ท่านอาจารย์ทำไมพ่อปู่เนี่ยเสียงดูไม่แก่เลยครับ
พ่อปู่เขาเป็นคนที่มีบุญญาธิการ ข้าว่านะ แล้วพ่อปู่ออกมาให้ข้าเห็นนี่ ต้องการสิ่งใด
ข้าไม่ต้องการสิ่งใดหรอก ข้าเห็นเจ้าพีเดินขึ้นเดินลงมา ข้าเลยดู ว่าเป็นไรหรือไม่
เฮ้ยท่านท่านอาจารย์ พ่อปู่รู้ชื่อผมได้ไงหรือว่าท่านอาจารย์บอก
ทำไมเจ้าไม่รู้ล่ะเจ้าพี่ ก็ตั้งแต่เจ้าเข้ามาในเมืองของข้า ชื่อเสียงของเจ้ามันก็ดังนู่น
โอ้โห ขนาดนั้นเลยต้องขอกราบ ขอบคุณที่ท่านพ่อปู่เนี่ยคอยดูนะครับ ท่านอาจารย์ พ่อปู่ให้หวยได้ไหม
ท่านพ่อปู่
ว่าไง
ข้ามีเรื่องอยากจะถาม
ว่ามา
ข้าไม่รู้ว่าแต่ ท่านพ่อปู่ต้นโพเนี่ยผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ปกป้องรักษาแห่งพื้นป่าแห่งนี้ ข้าอยาก จะขอ หวย ให้ลูกศิษย์รักของข้าหน่อย
เจ้าอยากได้กันจริงหรือ
ข้าอยากได้จริงๆ
แต่ผมว่าต้องมีของเส้นนะ ท่านอาจารย์ลองถามดู
แล้ว เจ้าต้องการอะไรจากข้า ท่านพ่อปู่
ข้าเหรอไม่ต้องการเลยหรอก แค่เหล้ากับ
ทุกคน
หมูก็พอแล้ว
อุ้ย นี่ทุกคน
ไม่แน่ก็ขนมเส้นไหว้มาก็พอ ข้าเห็นเจ้าพีนักเป็นคนดี คอยดูแล ในป่านี้มานานเหมือนกัน เจ้าด้วย
ทุกคนดู ต้นโพเนี่ยก็อันนี้เลยนะครับพ่อปู่บอกจะให้หวยได้นะครับทุกคน ถ้าถูกเนี่ยต้องมีของมาเส้นท่านนะแต่เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าละกันที่เดี๋ยวผมจะมาขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะทุกคน ก็เดี๋ยว ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอ เข้าไปกราบท่านก่อนทุกคน เดี๋ยวมันจะเสียมารยาทเกินไปนะเดี๋ยวผมหาที่ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะทุกคน เพราะว่า เดี๋ยวจะ ไม่ถนัดเอา โอ๊ยทุกคนแป๊บนึงนะ โชคดีมากทุกคนที่มาเจอพ่อปู่นะ อาจจะอ่า ตั้งกล้องไม่ดีเท่าไหร่นะทุกคน ขอ กราบพ่อปู่ต้นโพครับ เพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ
ลูกรักของพ่อปู่งดงามยิ่งนัก
ใช่ ใช่ครับทุกคนทุกคนดูนะ รูปของพ่อปู่เนี่ยดู เปล่งประกายนะทุกคน
ใช่แล้ว
ดูผ่องใสมาก
เจ้ารู้ไหมที่เนี่ยข้าเป็นคนดูแลรักษาป่านี้เอง เจ้าขึ้นมาเนี่ยเจ้าไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น เพราะเจ้าเป็นคนดี
รับทราบครับท่านพ่อปู่ ทุกคน ตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกมากๆมี พ่อปู่ต้นโพเนี่ยออกมานะทุกคน แต่ต้นโพมีสองที่ไม่รู้ว่าท่านเนี่ย อ่า อันนี้สองที่หรือเปล่าทุกคน แต่ตรงนี้เนี่ยท่านพ่อปู่เนี่ย ดูแลตรงนี้อยู่ แสดงว่าป่าใหญ่ทั้งหมดนี้เนี่ยพ่อปู่เป็นคนดูแลใช่ไหมท่านอาจารย์โทน
ใช่แล้ว พ่อปู่ต้นโพนี่แหละ เป็นผู้ที่ดูแลพื้นป่า
และเมื่อกี้เจ้าจะได้หวยกันหรือไม่
อยากได้สิวะ แต่ ถ้าถูกข้าก็จะเอาของมาให้เจ้า เช่นกัน
ใช่ครับพ่อปู่เดี๋ยว ผมเนี่ย เดี๋ยวจะมาหาพ่อปู่อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวค่อยให้อีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ จัดไปทุกคนเดี๋ยว เราขอตัวกลับ กราบลาท่านอา พ่อปู่ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อน ขอกราบลา พ่อปู่ ต้นโพครับขอกราบลาครับ หายไปแล้วท่านอาจารย์
โอ้ไวมาก
ทุกคน
วิเศษจริงๆเลย พ่อปู่
หายตัวไวมาก ไวที่สุดที่ผมเคยเจอแล้วทุกคน คือหายตัวไปเลย เดี๋ยวเรา
ปู่รักเจ้าพวกเองมากๆ ข้าจะทำให้พวกเจ้ามีโชคมีลาภ
เฮ้ย ทุกคน
นี่มันเสียงท่านพ่อปู่นี่
เสียงพ่อปู่นะทุกคน ท่านพ่อปู่บอกรักลูกลูกหลานๆทุกคนมากๆเดี๋ยวจะทำให้มีโชคเอง เดี๋ยวเราค่อยกลับมากราบไหว้ดีกว่าทุกคน อันนี้เหมือนท่านจะเข้าไป พักผ่อนแล้วหรือเปล่าหรือไปทำศีลภาวนา
ข้าว่าแล้วก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
อืม โอเคทุกคน เดี๋ยว ไป เดี๋ยวเราลุยกันต่อท่านอาจารย์โทน อุ้ยเห็ดไม้ไผ่ทุกคน เห็ดไม้ไผ่นะครับ โอเคพี่พี่ เดี๋ยว ผมว่า แป๊บหนึ่งจำทางไม่ค่อยได้ทุกคน เหมือนจะเป็นทางนี้หรือเปล่า ไป ท่านอาจารย์โทนเรารีบไปกันดีกว่า จริงๆท่านอาจารย์โทนเนี่ยสามารถหายตัวไปได้เลยนะครับผม ก็ ถ้าท่านอยากหายตัวเนี่ยแป๊บเดียวนะทุกคนแต่ท่านอยากเดินเป็นเพื่อนผมนะครับทุกคน แต่ท่านก็เดินไม่เหนื่อยเลย น้ำนะท่านอาจารย์ ไปทุกคนไป เรารีบเดินไปดีกว่า ใครอยากได้โชค เมนมาในคลิปนี้เลย เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะ มาขอโชคกับท่าน เดี๋ยวจะเป็นวันที่หนึ่งกันแล้วนะทุกคน ใครอยากได้โชคเนี่ยเมนมาเลยนะ ผมบอกเลย ผมก็เพิ่งเคยเจอครั้งแรกเหมือนกันแต่ท่านอาจารย์โทนเนี่ยน่าจะเคยเจอหลายครั้งแล้ว ใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ ข้าเคยเจอท่านพ่อปู่
หลายครั้งแล้วนะ
หลายครั้งแล้วนะ ลมเย็นมากเลยนะวันนี้
ใช่ครับ ลมเย็นสบายมากทุกคนก็เดี๋ยว ผมว่าเดี๋ยวผมค่อยถ่ายให้ดูตอนที่เจอท่านอาจารย์เทพาแล้วดีกว่า เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับทุกคน